ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้การาดผู้ชมทุกท่าน ข่าวด่วนร้อนแรงและสดใหม่ที่สุดของวันนี้มาอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว หากคุณเพิ่งเข้ามาชมช่องของเรา อย่าลืมกด Subscribe ตอนนี้เลยเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว เวลาไม่รอช้าไปติดตามวิดีโอกันเลยครับ Sukhoi Su-30MKM คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังและอันตรายที่สุดของโลก เมื่อกองทัพอากาศไทยตัดสินใจนำเครื่องบินรบพิเศษรุ่นนี้เข้าประจำการ สมดุลแห่งพลังในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เปลี่ยนแปลงไปทันที มันไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบทั่วไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของเกียรติยศความมั่นใจและพลังป้องกันประเทศในยุคสมัยใหม่ของไทย นโยบายด้านความมั่นคงของไทยตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ล้วนผูกพันกับสถานการณ์ในภูมิภาคเสมอ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือดินแดนที่มหาอำนาจทั้งหลายเข้ามาแข่งขันกัน ทั้งจีนสหรัฐอเมริกาและรัสเซียรวมถึงความตึงเครียดระหว่างประเทศเพื่อนบ้านในหลายช่วงเวลา เหตุนี้เองจึงทำให้ไทยต้องมองหาเครื่องมือป้องกันประเทศที่ทันสมัย เพื่อรับมือกับสถานการณ์รอบด้าน เดิมทีเครื่องบินขับไล่ในกองทัพอากาศไทยมักพึ่งพาจากสหรัฐอเมริกา แต่เมื่อเวลาเปลี่ยนไปการเมืองโลกเปลี่ยนแปลงไทยจึงจำเป็นต้องหาทางเลือกใหม่ และ Sukhoi Su-30MKM คือก้าวที่สำคัญ Su-30MKM พัฒนามาจากตระกูล Su-30 ของรัสเซียแต่รุ่นนี้ถูกออกแบบให้ตอบสนองต่อการรบสมัยใหม่อย่างเต็มที่ เครื่องยนต์คู่ AL31FP ไม่เพียงสร้างแรงขับมหาศาลแต่ยังใช้เทคโนโลยี Thrust Vectoring ที่ทำให้เครื่องบินมีความคล่องตัวในระดับเหนือจินตนาการ นักบินสามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างฉับพลัน แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเสียเปรียบ การรบกลางอากาศในความเร็วเหนือเสียงจึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ความเร็วสูงสุดแมท 2 และพิสัยการบินมากกว่า 3,000 กิโลเมตรทำให้มันไม่เพียงปกป้องน่านฟ้าไทย แต่ยังสามารถโจมตีเป้าหมายไกลออกไปได้อย่างไร้กาจ ความโดดเด่นอีกประการของSu-30MKM คือความสามารถรบหลายมิติไม่ว่าจะควบคุมอากาศต่อสู้กับเครื่องบินข้าศึก โจมตีภาคพื้นดินหรือทำลายเรือรบกลางทะเลล้วนสามารถทำได้ในภารกิจเดียวเครื่องบินถูกติดตั้งเรดาร์สมัยใหม่ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธยุทโธปกรณ์ครบครันไม่ว่าจะเป็นอากาศสู่อากาศอย่าง R-77 และ R-73 หรืออากาศสู่พื้นและทะเลอย่าง KH-31 และ KH-59 ทุกอย่างล้วนทำให้ศัตรูต้องหวาดกลัว การมีSu-30MKM อยู่ในกองทัพไม่เพียงเป็นการป้องกันประเทศแต่ยังเป็นการประกาศศักยภาพให้ทั้งภูมิภาคเห็นว่าไทยพร้อมเผชิญหน้ากับทุกภัยคุกคาม นักบินไทยได้รับการฝึกฝนจากทั้งรัสเซียและศูนย์ฝึกในประเทศ จนสามารถควบคุมเครื่องบินรุ่นนี้ได้อย่างชำนาญ และเมื่อใดที่เครื่องบินเหล่านี้ขึ้นบิน มันคือหัวใจหลักของกำลังทางอากาศไทย อีกจุดแข็งของSu-30MKM คือความอยู่รอดสูงเครื่องบินติดตั้งระบบเตือนภัยเรดาร์ ระบบต่อต้านการตรวจจับและอุปกรณ์ก่อกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อนำมาใช้ร่วมกับ flare และ chaff มันทำให้เครื่องบินหลบเลี่ยงขีปนาวุธของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ศัตรูที่พยายามเล็งเป้าไปยังSu-30MKM จึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในระดับภูมิภาคการลงทุนของไทยในSu-30MKM คือการยกระดับอย่างแท้จริงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เต็มไปด้วยการแข่งขันทางอาวุธ ประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศต่างเร่งเสริมสร้างกองทัพอากาศของตน แต่เมื่อไทยมีSu-30MKM อยู่ในมือก็เท่ากับสร้างกรอบป้องกันที่แข็งแกร่ง และกลายเป็นประเทศที่ไม่อาจมองข้ามได้ ห้องนักบินและระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในของSu-30MKM ก็เป็นสิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นห้องนักบินแบบ Glass Cockpit พร้อม Head Up Display และระบบ Fly by Wire ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ขั้นสูงมอบความสะดวกและความมั่นใจให้นักบิน นักบินสามารถติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกัน และเปลี่ยนกลยุทธ์ได้ทันทีขณะรบ สิ่งเหล่านี้คือความแตกต่างจากเครื่องบินรบรุ่นเก่า ทุกครั้งที่กองทัพอากาศไทยจัดการฝึกซ้อมSu-30MKM จะกลายเป็นจุดสนใจเสมอ มันไม่ใช่เพียงการแสดงศักยภาพ แต่ยังเป็นสงครามจิตวิทยา เพราะศัตรูรู้ดีว่าการเผชิญหน้ากับSu-30MKM ไม่ใช่เรื่องง่าย แม้แต่ประเทศที่มีเครื่องบินสมัยใหม่อย่าง F-16 หรือ Rafale ก็ยังเกรงกลัวต่อความคล่องตัวและความทนทานของมัน ความสามารถในการโจมตีระยะไกล คืออีกจุดที่ทำให้Su-30MKM น่ากลัวเครื่องบินรุ่นนี้สามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ ซึ่งหมายความว่ามันสามารถบินไปโจมตีฐานทัพของศัตรูที่อยู่ไกลออกไปนับพันกิโลเมตรได้โดยตรง จากเครื่องบินป้องกันประเทศมันจึงกลายเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่มีพลังโจมตีร้ายแรง ไทยยังใช้ Su-30MKM ในมิติทางการทูตด้วยการนำไปแสดงในงานแสดงอาวุธและการฝึกซ้อมร่วม ทำให้ประเทศอื่นตระหนักถึงศักยภาพของไทย และช่วยยกระดับภาพลักษณ์ด้านความมั่นคงในเวทีโลก สำหรับประชาชนไทยSu-30MKM ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือความภาคภูมิใจ มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า เทคโนโลยีและอำนาจอธิปไตยของชาติทุกครั้งที่มันทะยานขึ้นฟ้า มันสะท้อนพลังของทั้งประเทศที่พร้อมยืนหยัดต่อทุกสถานการณ์ ดังนั้นจะกล่าวได้ว่าสุคอย Su-30MKM ได้สร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กองทัพอากาศไทยอย่างแท้จริง ไม่เพียงในปัจจุบันแต่ยังรวมถึงอนาคต มันจะยังคงเป็นรากฐานหลักของพลังทางอากาศไทย และในทุกครั้งที่ความตึงเครียดในภูมิภาคปรากฏขึ้นSu-30MKM จะยังคงเป็นอาวุธที่ไทยใช้เพื่อปกป้องน่านฟ้า และตอบโต้ศัตรูได้อย่างเด็ดขาด ผู้ชมทุกท่าน ข่าวด่วนร้อนแรงและสดใหม่ที่สุดของวันนี้มาอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว หากคุณเพิ่งเข้ามาชมช่องของเรา อย่าลืมกด Subscribe ตอนนี้เลยเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว เวลาไม่รอช้าไปติดตามวิดีโอกันเลยครับ